สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะวันนี้จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องสแกนผนังยี่ห้อ BOSCH รุ่น GMS 120 ค่ะตัวนี้นะคะวัสดุที่เขาสามารถตรวจหาได้นะคะจะมีโลหะนะคะอโลหะ สายไฟนะคะที่มีกระแสไฟฟ้าและเดือยไม้หรือไม้นะคะตรงนี้นะคะความลึกสูงสุดในการตรวจหาเหล็กกล้านะคะจะอยู่ที่120มิลลิเมตรค่ะหรือ12เซนติเมตรนะคะส่วนความลึกสูงสุดนะคะในการตรวจหาทองแดงจะอยู่ที่80มิลลิเมตรค่ะ ความลึกสูงสุดในการตรวจหาสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้านะคะจะอยู่ที่50มิลลิเมตรค่ะส่วนความลึกสูงสุดในการตรวจหาโครงสร้างหรือโครงเสริมที่เป็นไม้นะคะจะอยู่ที่38มิลลิเมตรค่ะระบบการปิดการทำงานอัตโนมัติค่ะโดยประมาณ5นาทีค่ะ และระบบป้องกันการกระเด็นของฝุ่นนะคะ IP54 ค่ะตัวนี้นะคะเขาสามารถตรวจจับวัตถุที่อยู่ลึกได้ถึง12เซนติเมตรค่ะเพิ่มความเชื่อถือได้กับการตรวจจับวัตถุด้วยแหวนส่องสว่างแบบ LED 3 สีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวองค์ประกอบนะคะของตัวเครื่องสแกนผนัง BOSCH นะคะ การใช้งานของเขานะคะตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะตัวเครื่องนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดไฟหน้าจอนะคะ ปุ่มด้านล่างสุดนะคะจะเป็นปุ่มเปิดเสียงลดเสียงหรือปุ่มเพิ่มเสียงนะคะตรงนี้ เมื่อกดตรงนี้นะคะสัญญาณกากบาทก็คือปิดเสียงนะคะจะเป็นปุ่มเปิดสัญญาณเสียงนะคะ ปุ่มด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเมื่อเราใช้สแกนกับ วัตถุที่เป็นไม้นะคะ ปุ่มตรงกลางนะคะปุ่มนี้จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ใช้กับเหล็กกล้านะคะหรือตัวอะโลหะนะคะ ปุ่มสุดท้ายปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มใช้งานกับตัวเส้นสายไฟนะคะที่มีกระแสไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเปิดตัวเครื่องเลยนะคะสีเขียวขึ้นแบบนี้คือตัวเครื่องสแกนพร้อมใช้งานนะคะให้เรามาที่ฟังก์ชันการใช้งานนะคะตรงนี้จะเป็นวัดกับตัว เหล็กนะคะหรือโลหะอโลหะนะคะ ค่ะสีแดงขึ้นแบบนี้นะคะคือตัวเครื่องสแกนนะคะได้จับเป้าวัตถุได้นะคะตรงนี้ สีเหลืองๆส้มๆอย่างนี้นะคะคือเกือบจะเจอวัตถุแล้วนะคะ ค่ะอย่างนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์นะคะเขาจะเจอวัตถุหรือโลหะนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้ฟังก์ชันการใช้งานนะคะที่ใช้กับกระแสไฟนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาวัดกับตัวคอมพิวเตอร์นะคะ จะเห็นได้นะคะว่าขึ้นสีแดงนะคะ ตรงนี้ก็คือเครื่องสแกนเขาจับวัตถุที่เป็น ไฟฟ้าได้นะคะที่มีกระแสไฟฟ้าได้ สำหรับราคานะคะของเครื่องสแกนผนังยี่ห้อ BOSCH รุ่น GMS 120 นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย ราคาจะอยู่ที่ 3,490 บาทค่ะ สินค้านะคะทางร้านรับประกัน 6 เดือนค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ จะเข้ามาดูเครื่องสแกนผนังหรือสินค้าอื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กซ์แวลูคลอง 2 รังสิตนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมเลยนะคะที่เบอร์ 02-102-6854 ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ @RSI99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ